ทุกคนทีปนี้มันเราจะพาทุกคนมารอเบิ้งตัวเมืองนครลงจันทร์ในยามสวยนเนาะซึ่งตอนนี้เวลาที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้จะเป็นเวลา2โมงตอนสวยโดยไฟแดงทางด้านหน้าเขานี่จะเป็นไฟแดงที่อยู่เอ่อวลาเป็นไฟแดงทางเข้าของสนามบินวัดไตนั่นเองโดยเราจะพาทุกคนรอตามทางเส้นนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่งางถนนเลขที่13เหนือเขาไปสู่ทางในเมืองเนาะ ก็คือถนนไก่สอนอขอโทษเนาะเป็นถนนสุพรรณวงศ์นั่นเองตามทางเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นาทางเส้นหลักเส้นหนึ่งที่ว่าตัดมาจากาทางภาคเหนือหรือว่าทางถนนเลขที่ีสานเหนือเพื่อที่จะเข้าไปทางในเมืองเนาะโดยวันนี้เราจะพาทุกคนมาล่อเบิ้งบรรยากาศอยู่ในตนัวมันเขอลงองจันทร์ก็คือจะล่อเรียบตามทางถนนกระสอนพมหันนี่จะพาทุกคนล่อไปฮอดบ,บุลีบริเวณ ตนาหอคําหรือว่าหอธรรมเนียบประธานประเทศเนาะถ้าว่ามีเวลาเราจะพาทุกคนเลาะไปหออนุสาวารีย์ก็คือไปหอตอนาหอคำหรือว่าหอธรรมเนียบประธานประเทศแล้วเราจะพาทุกคนเลี้ยวซ้ายเข้าไปสู่ถนนลันสร้างเพื่อที่จะพาทุกคนมุ่งหน้าไปสู่อนุสาวารีย์นะทุกคนแต่ว่าต้องต้องเบิงเวลาเนาะถ้าว่าเวลามันคลิปเอามันบนยาวเกินไปเราจะพาทุกคน ไปฮอตอนุสาวรีย์แต่ว่าถ้าว่าคลิปเฮามันใไซเวลาโดนนะครับก็จะขอดปิดคลิปก่อนเนาะกันือว่าเป็นการที่เฮาจะพาทุกคนมาอัปเดตเบิ่งตัวมันข้องลองจันในปัจจุบันนี้ว่าเอ่อพัฒนาไปฮอไสแล้วเนาะซึ่งเขาเองก็บ่คอยได้มาทางสานี้เนาะก็เลยว่ามาอัปเดตให้ทุกคนได้เหน็นกันว่าในช่วงนี้ก็นือว่าเป็นช่วงที่เราค่ะเ,เปิดประเทศใหไม่ได้ เปิดให้บริการและไลฟ์เสมออย่าลืมไปติดตามรับชมเพิ่งนำกานนรทุกคนคลินี้จะเป็นเขตียดเที่ยวัดไตะทุกคนเราจะพาทุกคนเรียบนี่แหละเขตนี้ก็เรียกว่าเริ่มเป็นเครียดที่มีประชาศนอใส่ย,ยุนนานเนียนหรือว่าเป็นเขตตรงเมืองเริ่มเข้าตรงเมืองแลนะทุกคนแต่ว่า,าคนจะใส่ย,ยุนนานเนียนกับอะไรไปวัดเที่ยวเที่ยวไซลมจะเรีว่าเ,าเ,าาเรียกว่าเป็น เขตที่ว่าตัวเมืองหรือว่าเขตที่มีคนแอร์ที่สุดใาเขตตัวเมืองแต่ว่าเคนี้เราจะเรียกเห็นว่าถนทนทอนทางยังโล่งอยู่เพราะว่าช่วงเวลาเรา่ายตอนนี้จะเป็นช่วง2โมงตอนสวยแดีนะครับเราคือเอากาดมาลอดให้ทุกคนเห็นในยามที่ว่ากะเจ้าเขาเยกเข้ากันนอนรถกะเจ้าบทีไรเพราะว่าเราเคยเ็ปคลิปไปแล้วก็คือ ในช่วงที่เป็นโมงเร่งด่วนหรือว่าช่วงอตอนเช้าหรือว่าตอนแรงอันนั้นก็นจะยื่นเป็นโมงเร่งด่วนเนาะเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ลหลายๆคนไปลามาการหรือว่าไปส่งลูกไปทำมงเฮียนนู่นน่คนเก <c oughs> ิดว่าเอาเปลี่ยนบรรยากาศก็คือวันนี้ตั้งใจจะพาทุกคนมาเบ่งในช่วงตอนช่วยๆที่ว่าบ่มีรถสัญนจรหลายเนาะมาติดตามภาพบุกคนบ้างนรว่าตัวเมืองเราค่อนลงจันทร์ในปัจจุบันนี้ มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปหลายน้อยสมัยติดตามความสุขเมิ่งนำกันนั่นทุกคนอี่ปุดนนาก,ก็จะฮอดอ่าบริเวณที่เป็นส่วนสาธาเจ้าฝั่งงหรอวแถวาสางซามหวัวก็จะหลยคนเจ้า,าจมักหัวอ่าสางซา,ามหวัวจะมีเป็นหุบปั้นสางซา,ามหวัวอยู่บริเวณนั้น นีเขาบริษายใหม่เนาะทุกคนเพาว่าเสี่ยงลบก่อนมันเขาไปในใหม่กล้องเขาหลายก็ต้องเขาเข้าไปเพราะปร,ะปร,ะประีเขาใส่ใหม่ในโตั้องกล้องเลยเพราะว่าอันนี้เขาใส่กล้องติดหน้ารถ mm hmm. เนาะก็เลยเขาบริษาใหม่ของยานั่นบันสีหลุดจากข่ายึดแบน์รถมัน มฮอดบริเวณนี้เราจะเลี้ยวเ,เห็นมาส่วนหลด์จะมีเป็นอาหารอาหารหลักอาหารบันเทิงเนาะทุกคนจะค่อนข้างหลายแต่ว่าวกหกองหลหงองค์การนี้ก็บ,บ่ค่อยมีส่วนลายพราองค์การง่ายๆจะยัาอยู่ทางในเมืองเนาะทางบริษัทแลวการองค์การรัฐแต่ว่าในปัจจุบันนี้องค์การรัฐต่างๆก็จะได้มีการย้ายออกไปอยู่ทางเขตน,นอกแล้วโดวยเฉพาะน ช่วงานนอกประกาศก,ก็เริ่มงานในช่วงช่วงเดือนแล้วนี่นะทุกคนงานยังไม่ไหมเลยที่ผมได้ประกาศลงในโลกโซเชียลเพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับว่าตึกเก้าพันจะอยู่นี่แหละทางเที่ยวบ,บริเวณด้านหน้าที่เราจะผ่านไปนี่ก็กคืออยู่แถวหอ,อค้ําเนาะแต่ปัจจุบันนี้ผมในงานยู่แถวตรงมาขายแล้วทุกคนทั้งเบิร์กซายเฮานี่จะเป็น ส่วนสาธารณะจะฝังงมนนองหรือว่าก็จะมาขอมาส่วนสาธารณะที่มีสา,สางสรรค์วอยู่นั่นเองใช่เออบ้งครัวจะเป็นห้องแหมเมของทางเส้นนี้จะมะอดน,นี้จะเป็นแบบว่าเป็นเลนลงไปอย่างเดียวทุกคนมันจะแยกเลยแยกจากแ่หล่ส่วนสาธารณะจ้าฝังงมมอดบริเวณนั้นจะคือว่าแยกเลนกันเลยเส้นลงกับลงอย่างเดียวบ่ให้ส่วนขึ้น ขึ้นไปทางด้านเหนือเนาะส่วนเส้นขึ้นกับขึ้นอย่างเดียวใช่บัญชิเหตุประมาณนั้นเพราะว่าเข้ามาเที่ยวในเมืองแล้วมันจะมีรถแอร์หลายกับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการสัญจรแบบว่าขี่ส่วนเลนกันกินเลนกันในเสนนะมันก็เลยว่าตัดปัญหามาเหตุเป็นเลนไผ่เลนมันบ่วให้ขี่สวนสเฉพาะเลนตัวอย่างว่าเลนเขาขี่ลงแปลงรุ่มกับขี่ลงรุ่มยางเดียวประมาณนี้ บริเวณนี้จะเป็นซีแยกไฟแดงขนาวาเรียวเรียวขั้วไปก็จะไปซอดใส่บริเวณแถวทางด้านทางด้านถึงของอตลาดเต็นแดงหรือว่าตลาดเขียมของนั่นเองเนาะแต่ก้อนบริเวณเบื้องขั้วมือข้ามไฟแดงไปยุงขัวมีมือนี่จะเป็นธนาคารพัฒนาลาวนะทุกคนแต่ว่าปัจจุบันนี้เมันมี าการก่อสร้างขึ้นอยู่น่าจะมันเป็นปรับปรุงของการใหม่เรื่องไหนอย่าไปเบิ่งไปโครงการใกล้ๆนั่นก่อนเขี่ยแล้วโอ้เพนิษฐ์ตึกใหม่ทุกคนเป็นตึกใหม่เพราะว่าปัจจุบันนี้เนก็จะมีการ,ราป,กาประเพียนเนาะประเพียนผู้บริหารหรือว่าผู้ถือหุน้น ส่วนมาเขาเขามองวมเนะาะท่านี้ในเมืองกออนเทือว่าจะเป็นเขตบริเวณที่เจริญที่สุดเลยทุกคนซึ่งข้ามไฟแดงไปนี่ลงไปฮอดหมนแหละแถวบริเวณวัดสีเมืองจะเป็นเขตอนุรักษ์ประวัตสศาตาม เส้นทางเส้นนี้เนาะทุกคนเดี่ยไปเบิ้งนํากันจะเห็นว่ามีเถื่อนแบบทรงเก่าๆที่เกจ้า้างแต่สมัยฟรังเนาะแล้วก็จะมีวัดเก่าแก่อยู่หลายวัดเนาะที่เราเห็นอยู่ทางด้านขามไปไฟแดงยวนขวานี่จะเป็นน่าจะเป็นยาวเบิ้องปก็นทุกคนเดี๋ยวเขาโบกเนาะเขาเคยมาถ่ายคลิปจากบริเวณนี้ให้ทุกคนเบิ้งแล้ว อ่านซื้อให้ทุกคนเบิ่องมาวัดยังแท้ตอนนี้วัดอินแปงทุกคนข้าคณะมาตลอดอยังเรื่มยเลยก่อนวัดอินแปงต่อลงไปก็จะมีวัดองค์ตื้อเนาะเป็นวัดที่ว่าเก่าแก่จเจ้าเก็บปักษาไห้คนลุ่นล่างเบิ่งนักท่องเที่ยวก็เจ้ากรัมมาเที่ยวเน,ะนเาะคุณมครับอันนี่จะเป็นวัดองค์ตื้อที่มีอุปนสร้างอยู่บริเวณต้นหน้าทางเขา้าของวัด เหวมาทุกคนจะเริ hmm. ació, yeah. mm ่มเห็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศเขามาเที่ยวเขาลงจันทร์หลายแล้วเนาะมาฮอดบริเวณนี้เนาะเริ่มแจกแหลรบริเวณวัดอินแปงมาที่เห็นว่าทางมือขวดจะมีต้นไม้คือก็จะห่อมาต้นทำงวนนะทุกคนบ่งว่าแต่ละสถานที่จะหออคือการบ่แตละภาคของเราวเฮาก็จะมีต้นไม้ให้ความอุ่นเพราะนักท่องเที่ยวเขาจะจะมากมายางเนาะยางเลาะท่องเที่ยวในเวลาตอนสวยในบริเวณนี้กัน ีต้นไม้ฮอบเย็นดีเวลานักท่องเงองที่ยวมายัางเลาะยังท้ายโฮปเลาะกินอาหารหยามือสวยก็ถือว่าสมารนยังรอได้สะดวกสบายบ่ฮ้อนเนาะกะ็นือว่าเป็นอีกเขตหนึ่งที่เพิ่นได้อนุรักษ์ไว้แล้วนับเป็นเขตอนุรักษ์ประวัติศสาสตร์ของเราเฮารนั่นเองส่วนเบื้องซ้ายจะเป็นส่วนน้ำพุเนาะทุกคนคนทีเฮ็ดเป็นลานแบบว่าตะเลงหัวใจมีเป็นเปิดเพลงเนาะเปิดเพงลงเป็นลานมีตัวตั้งมาวางให้อ่า นักท่องเที่ยวมานั่งมาดื่มพวกเครื่องดื่มต่างๆเนาะอยู่ในส่วนภูนี้รอทางด้านหน้าเราข้ามที่แยกทางด้านหน้าไปกับซีเมนบริเวณไฟแดงอยู่ตัวหน้าหอคําหรือว่าหอทำเนียบประธานประเทศแล้วตอนนี้เวลาก็คือ10นาทีสำหรับคลิปเฮาทุกคนเฮาจะเที่ยวการพาทุกคน ไปโตไปฮอดอนุสาวรีย์เลยเนาะแต่ว่าจากที่ว่าต้น,นาฮอคำร้ออฮอทำเนียบประธานประเทศไปฮอดอนุสาวรีย์นี่ก็ถือว่ามาีไฟแดงอยู่ค่อนข้างหลายเลยทุกคนเพราะว่าถนนรันสร้างนี่ก็ถือว่าเป็นถนนที่ว่าเป็นเส้นไงแลวก็เส้นหลักอยู่ในตัวเมืองที่ว่าจะตัดเชื่อมต่อจากฮอ,อคำนี่ไป ซอดใส่บริเวณอนุาสาวรีย์หรือว่าไปปองใส่ถนนไก่สอนผมมีหารเนาะเบืองขวานี้จะเป็นห่อทำเนียบประธานประเทศแล้วทุกคนย้ำม,มุนให้เบิ้งนั้นนึงย้ำม,มุนมันกับมุนลายว่ได้ทุกคนว่าจินกองนารถน,นอะอาจะพาทุกคนเลี้ยวสายเข้าสู่ถนนหลาน้าง เพื่อที่จะไปบึงอนุสาวรีย์ท่คนไปปิดคลิปอยู่บริเวณอนุสาวรีย์เลยที่ยาเห็นอยู่ทางล้านนานี่จะเป็นวัดศรสีสะเกตทุกคนก็เป็นวัดหนึ่งที่ว่าสร้างแต่สมัยโบาราณโบราสมัยแตจากเราเราสร้างราทุกคนเข้ามาถนนเราสร้างนี่ครัจะเห็นว่ามีอนุสาวรีย์ตั้งอยู่ใกล้ๆหุ่นสวยงามแล้วทุกคนเวลาที่ตาม ทางาเส้นนี่เดี่ยวเห็นแบบว่า,วางางามเลยพราว่าก็เจ้าใ้ไฟเมื่อคืนแห้งจะง,งามทุกคนแต่ว่าน่าเสียดายที่เฮาบ่มีนะกล้องเซ็นเซอร์ไงมาถ่ายเงาเมื่อคืนให้ทุกคนได้เห็นนากันเนาะอันนี้มันเฮาใส่กล้องโกโปรนะก็คือถ่ายกลางคืนมันจะโ่แจ้งเนาะก็เลยว่าได้ถ่ายแต่ตอนช่วยให้ใหทุกคนเห็นที่ทุกคนเห็นทางหน้าทางมือขวาทุกคนตัวนี้ทางมือขวานี่จะเป็นตลาดเช้า ต้นทซอมันตึกเก่ามันก็ได้ทุบมากมดแล้วเนาะจากทางเรือแต่ตึกใหม่ที่เพิ่งได้สร้างขึ้นมาใหม่เดี๋ยวเมื่อใดมีเวลาว่างเราจะมาถ่ายอัปเดตให้ทุกคนเบิ่งอีกเนาะเพราะว่าพัฒนาเขามีแต่กายไปกายมาไปว่าถ่ายแบบผ่านๆบุรีตั้งใจเขาไปถ่ายทางด้านไหนเนาะเอาก็รหาเวลาอยู่ซึ่งตามถนนนันสร้างนี่แม่จะมีธนาคารอยู่หลายเลยทุกคนจากที่เฮามาเฮ็ดคลิป ในช่วงน่าจะประมาณสเดือนก่อนเที่ยวด้มาไทยลิปตามถนนเซนนี่เขาจื้อบูพินนี่น่าจะมีประมาณ13ธนาคารทุกคนจากระยะทางเพียง800เมตรมีธนาคารหลายถึง13แห่งอยู่ตามเขมทางหรือว่าเขมถนนลันสา,างนี่ทุกคนจะรวมทางธนาคารลาวแล้วกับธนาคารตั้งประเทศแต่ว่าเที่ยวเห็นหลายมันจะมีธนาคารไทยทุกคน ธนาคารไทยจะหู้สึกว่นหลายอยู่ตามาแคมเช่นทางเชนนี้โดยเฉพาะเป็นบางไายเฮานี้ก็จะเป็นธนาคารากสิกรไทยแล้วเนาะการบ,บางครัวจะเป็นธนาคารเจดีบีหรือว่าธนาคารนี่ก็ก็ย่อหัวมาเป็นธนาคารเกี่ยวกับาการซื้อเรือของเอเชียแปซิฟิกนี่แหละประมาณนี้เช่นซ,ซื้อเต็มมันทำบเจอเนาะถ้าไฟหุ้นละเอียดกัน มีนไว้ต์ตอคลิปใไปของเราเพราะว่าเรื่องธนาคารนี่เท่ากับโมเอียดปานนี้บุษไส้กรงกระข,ขามกับตลาดเซาจะเป็นตึกอารีาอันก็คือว่าเป็นอ่ากันงไทยชื่อดังนะตะกะ่อนรวมเพิ่มรวมเทิร์มันก็จะมีเป็นกลุ่มธนาคารดูฮันน้ำมันาาจะแยกมันคล้ายๆกับว่าบริษัทมันจะมีหลายเห็นเหลายอย่างะนะก็จะมี มีแบงค์เนาะโอ้ตัวนี้เหรออยู่กองข้ามกับอันกสิกรไทยเป็นธนาคาร ADB ทุกคนวั DB, นเ d ดีเนาะเจดีย์เจดีย์ว้าวผิดแล้วนี่เจดีย์เน,นาจะเป็นธนาคารหัวพัฒนาประมาณนี้อาจจะมีธนาคารฝรั่งธนาคารลาวเวียดเนาะแล้วก็มีธนาคารเวียดตินนี่ทุกคนโอ้ไม่รูาอธนาคารจนเอาไม่ว่า เอาไปมาเหากับทับย์สนเอาเืยอเพราะว่าเขาหลักๆเขาก็บ่ค่อยได้ไปใส่ธนาคารอื่นนอกจากธนาคารการค้าเนาะก็เลยว่าธนาคารที่มันโบคุณชื่อชื่อที่มันคล้ายๆกันไล่ก็เลยให้เขามันลงกันประมาณนี้ตอนนี้เขากำลังเชียร์ฮาร์ดแอนุสาวรีย์แล้วทุกคนฮอร์ดไฟแดงต้นฮา้์อนุสาวรีย์รอประตูใส่เนาะที่เอาฮาอนุสาวรีย์เพราะมันลึงทุกคนมันลึงแต่ก่อนมันชื่อว่าอนุสาวรีย์แต่ว่าปัจจุบันนี้มันเปลี่ยน ป,ประตูใซิบนะประมาณนี้ทุกคนคลิปกระพอดีพองามเนาะสิบห้านาทีก็จะพาทุกคนมาเลาะมาชมพอให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมในตัวเมืองนคะรลงจันทร์ในช่วงกลางปีสองพันสองนะทุกคนถ้าเพื่เบิ่งมาจนฮอดจุดนี้กาฝากกดไลค์กด, like, กดซับสไครป์ช่องกอลเฮาเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปต่อไปได้เนาะ และนี่กาจะขอปิดคลิปซ้ำนี้ส่วนอนุสาวรีย์ทุกคนเหากับรุ่นยูทว่าเพิ่งเปิดที้ขึ้นไปชมวิวยูทางด้านถึงเมื่อใดเขาก็จะเที่ยวกลาดมาไทายให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกันเพราะว่าเราเองกับโบได้ขึ้นมาเป็นเวลา8ปีหรือ10ปีอันนี้ผมจือเนาะน่าจะ8ปีหรือสิบนะมีบอกมอันบชโเจีนะโอเคทุกคนไปละ <_ an> คือทกวันอันนี้มันเถมพอดีเฮาเรียวออมอนุสาวรีย์มาเฮาเรียวมาบริเวณทางด้านหน้าของอ่ากงศุนหรือว่าบอนที่กระจาเฮดพาสปอร์ตเนาะตอนนี้มันคนล่ทุกคนรถติดอยู่เต็มเลยเนาะเพราะว่าหลังจากที่เราขาเปิดประเทศนี้มันอยู่กงศุนนี่มันคนจะมาต่อคิวเาียวแต่ละเศร้าหรือว่า ร้องเคืองเคงบิดมือเลยฮะทุกคนก็จะจะมาแต่สาวๆก็คือที่ทุกคนได้เห็นอยู่ในโลกโซเชียลต่างๆที่ว่าคนมาต่อคิวตั้งแต่ชีโมะสาวโก็มีอันนี้เป็นบรรยากาศที่เราผ่านมาเนาะเรไ,ได้ตั้งใจสิมาถ่ายกันเลยว่ามาเห็นบรรยากาศกเลยถ่ายไม่าเป็นข้องแถมเป็นคลิปกนจะปินไทยก็คลิปนี้เลยซะเพราะว่าเราก็มีผมีเหนที่จะมาถ่ายบริเวณนี้อยู่แล้ว อาจจะมีหลายคนที่อยากฮู้เนาะจะเห็นว่าตนนัวนี้เป็นตัวนากรงศูนย์ทือว่ารถติดหลายมาปกติทางซื้อบริเวณนี้มันจะปะติดอยู่แล้วแต่ว่าช่วงช่วงที่ว่า,าวเราาเปิดประเทศใหมแ่แหละที่มันรถติดก็เพราะว่ามีคนมาตัวคิวเฮดพาสปอร์ตค่อนข้างหลายเพราะว่า,าช่วงนี้จะสังเกตเห็นว่าคนลาว นิย,ยมกัน้ามไปคิดเรียกอยู่ไทยนะทุกคนจะมีงานเรา้ามไปไทยหลายเนาะโอเคท้าทุกคนเห็นประมาณนี้